ต้นไม้ยักษ์สุดลึกลับแห่งอุทัยธานี ใหญ่แค่ไหน อายุกี่ร้อยปี ทำไมใครๆถึงต้องแวะมาดู มาค้นหาความลับของต้นไม้ยักษ์ที่ซ่อนอยู่กลางป่ากันเลย
เห็นละ ดีคนไม่เยอะก็ดี
ต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ลำต้นขนาดมหึมา ต้องใช้คนกี่คนโอบรอบ แล้วทำไมมันยังยืนตระหง่านมาหลายร้อยปี มาดูใกล้ๆแล้วจะทึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสมาเที่ยว
วันหน้าเวลาเออมาเที่ยวใหม่พาลูกพาหลานมา
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะได้
ท่านยังหนุ่มนานแต่เราต้องตายก่อนแล้วมั้ง
ขอบคุณค่ะ
เรียกคือ ใช่พ่อแม่เราเรียกต้นเชียง แล้วแต่เขาจะเรียกแต่เราพื้นบ้านเราเรียกพื้นบ้านเรา ต้นเชียง
อืม ยังบ้างครับที่เป็นเจ้าของที่นี่นะครับสวัสดีครับผม <laughs> ครับผม
พื้นที่เลย มันเป็นที่ส่วนบุคคลอ่ะ
ครับ
เขาทำวิชาชีพไม่ได้เขาจะเอาไปทำอะไรไม่ได้ถ้าลุงอนุญาตก็ได้ถ้าลุงไม่อนุญาตไม่ได้ แต่เรามาถ่ายรูปธรรมดาเราสบาย ทำไป ลุงทำความดีลุงไม่นั่นหรอก โอ้ย ยี่สิบเอ็ดปี
ครับผม
เออ
มันเหมือนลงอุทิศให้เขาได้มาเที่ยวมาชมนะ
ใช่ ผมก็มอบให้เป็นทุกขมรดกของแผ่นดิน
โอ้ ครับผมคุณลูก
ผมมอบด้วยใจแต่ผมไม่ได้เซ็นรับ
ครับ
ผมก็ไปรับโล่ศูนย์วัฒนธรรมสามสอง
คือ ผมดูป้ายบางป้ายจะเขียนว่าอายุสี่ร้อยปีตกลงสี่ร้อยปีหรือสามร้อยปี
มันมันเอาแน่นอนไม่ได้อันนี้ผมผมก็ตอบไม่ได้เนาะแต่สามร้อยกว่าเนี่ยได้แน่นอน
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะครับ
ต้นเชียงฮะเราพื้นบ้านเรา
ต ต้นเชียง
เออเขาเขาเรียกต้นไม้ยักษ์ต้นพึ่งต้นเรียบต้นสะพงต้นมียิ้มเหลียงหลายเกิน
โอ้โห
พ่อแม่เราเรียกต้นเชียง
ผมดูในรูปก็ยังคิดว่าไม่แน่ใจว่าประมาณไหนผมมันโอ้โหใหญ่
เนี่ยต้นเนี้ยมันมันมันมีหลายต้นนะแต่ต้นเนี้ยมันสวยที่สุดเลยเนี่ย
ใหญ่ ครับผม
เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกแฟนตาซี รากไม้ขนาดยักษ์แผ่กว้างเหมือนสะพานธรรมชาติ กิ่งก้านสูงเสียดฟ้า ให้ร่มเงาเย็นสบาย บรรยากาศรอบๆก็เงียบสงบสุดๆ ได้ยินแค่เสียงนกร้องกับสายลมพัดผ่าน แต่เดี๋ยวก่อน ต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้มีดีแค่ความใหญ่ เพราะมันยังเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดขลัง และตำนานที่เล่าต่อกันมาหลายชั่วอายุคน จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันต่อเลย เล่ากันว่าต้นไม้ยักษ์ต้นนี้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณโบราณ หลายคนเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ใครมากราบไหว้ขอพร มักจะสมหวังอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ไม่ใช่แค่นั้น บางคืนชาวบ้านยังบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากใต้รากไม้ หรือเงาลึกลับที่เคลื่อนไหวเองใต้แสงจันทร์ ตำนานเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่าขาน หรือว่าต้นไม้ต้นนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิด มาหาคำตอบกันต่อเลย
อ๋อ
บางคนที่มาที่นี่บอกว่ารู้สึกขนลุกตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไปใต้ร่มเงา เหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากกิ่งก้านที่แผ่กว้างเหนือหัว บางก็เล่าว่ามีคนเห็นเงาคนเดินผ่าน แต่พอหันไปกลับไม่มีใคร แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับเท่านั้นที่ทำให้ต้นไม้ยักษ์ต้นนี้เป็นจุดหมายของนักเดินทาง เพราะที่นี่เต็มไปด้วยพลังของธรรมชาติ อากาศเย็นสบาย เสียงนกร้องประสานกัน เหมือนเสียงดนตรีจากป่า แถมยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่านานาชนิด สุดท้ายแล้ว ต้นไม้ต้นนี้เป็นแค่ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ หรือมีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าอยากรู้ ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเอง
แต่เขายังว่าทำปล่อยเขา
อืม
แต่เราเสียเสียใจหน่อยเดียว
คือ
เขายังแข็งอยู่
เป็นคนจีนไหมครับมีเชื้อจีนมาจากจีนไหม
ไม่ ผมลาวอ่ะเราลาวเวียงพ่อแม่เราเป็นลาวเวียง
ลาวเวียง
ผมเกิดนี่แน่เกิดนี่ใหญ่นี่ต้นนี้เลย
อ๋อ
เมียก็ ต้น
อ๋อมีผึ้ง
เออ
ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
แต่รังนี้รังรังรังนี้รังรังนี้ถ้าถ้ารังใหม่มานะท่านจะหนีไป
ตรงนั้น อ๋อ
เออท่านท่านอยู่ร้านเนี่ยรังเนี้ย
ครับ
ถ้ามาสี่ห้าหกเจ็ดรังท่านก็ไปละ
อ๋อ
ผมสังเกตดูนะ
ครับผม
คล้ายๆเป็นหัวหน้าคุมต้นไม้อยู่นี่ละมั้ง
อ๋อ อืม